สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องแอนรถถังนะคะ
โอ้ช่างนี้คนตรงนี้
<laughs>
โอ้
น้องแอน เล่นดินทรายนะคะ ได้รับความเมตตาจากท่านดรชญานันท์นะคะ
นี่ ตัว
หนึ่งคันรถนะคะโอ้มาเทตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ น้องแอนเล่นแบบ
สะใจ
สะใจเลยนะคะ คุณแม่ขา
ใจมากเลยวันนี้ อาการดีมาก ไม่เครียดไม่อะไรแล้ววันนี้
ไม่เครียดค่ะ น้องแอนไม่เครียดนะคะ ได้เล่นดินนะคะ ได้นอนบนกองทรายเย็นๆโอ้สบาย
เล่นกับน้องปูสบายเลย ทุกวันไม่เล่นไม่ได้เนี่ย
<laughs>
ใจดีมากเลย
วันนี้อารมณ์ดีนะคะ วันนี้น้องแอนอารมณ์ดี
ส่งย้อนให้คนมา
น้องแอนสวัสดีค่ะ
เอ็นสวัสดีค่ะเร็วเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะไหนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านด็อกเตอร์ก่อนเร็วขอบคุณค่ะ
บนสูง ขอบคุณค่ะก่อน
ไหนขอบคุณยังไงคะ
บน บนสูงเห็นไหมสูง
ไหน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 
สูง ยังไม่ตรงตัวยังไม่ตรง
โอ้ทรงตัวยังไม่
บนสูงก่อน
ยังไม่ตรง
เสียง เสียงก่อนโอ้ยไม่มีเสียง
ไหนดังๆเสียงดังๆเร็ว
ดังๆหน่อย บนสูงเห็นไหม
เร็วๆขอบคุณค่ะก่อน
เสียง เสียงก่อนฮี
ขอบคุณค่ะน้องแอนขอบคุณท่านดรชญานันท์มานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยก่อน
ที่เมตตาครอบครัวน้องแอนรถถังนะคะ
ถอยเป็น เนี่ย
มอบดินทรายให้ หนึ่งคันรถนะคะ โอ้ดูค่ะดูแววตา น้องแอนนะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ เล่นดินทรายนะคะ เล่นดินทรายนอนเล่นนั่งเล่นบนดินทรายยังมีความสุขเลยนะคะ
ถอยไหม อืม
สนุกไหมคะน้องแอนอู้ยดูแววตานางนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อนเฮ้ เดี๋ยวก่อนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ทักทายน้องน้ำเพชรทักทายยามเช้านะคะโอ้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 ดูค่ะดูค่ะ
บนสูงเสียง อืมเป็น
โอ้ ยน่ารักจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนบนสูงเสียงก่อน เสียงด้วยพี่ เสียง
โอ้ยน้องแอนขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อน
โอ้ย
บนสูงเสียง อืม เอ้าดี ขอบคุณครับขอให้มีโชคมีชัยนะครับที่เมตตาน้องแอนรถถังครับผม ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน นึกสิ่งไหนสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ นะ ขอบโอ้ขอบคุณท่านดรชัยนันท์ ครับผม ขอบคุณมากนะครับอ่ะ มาไว้นั่น จะเอาหญ้ามาให้
กราบขอบคุณท่านดรชญานันท์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องแอนรถถังนะคะ อู้น้องน้ำเพชรกับน้องแอนทักทายยามเช้าค่ะคุณแม่ค่ะทักทายยามเช้าค่ะโอ้ย น่ารักจังเลยค่ะ <laughs>
เฮ้ย
สนุกไหมคะน้องแอนสนุกไหมคะ เล่นดินทรายสนุกไหมลูก โอ้ยสนุกมีความสุขมากเลยนะคะ
ไม่เปียกแล้ววันนี้ฝนไม่ตก
โอ้ยรถตกหลุมอีกแล้ว
ฝนตกก็ไม่ค่อย แฉะเท่าไหร่ก็ถ้ามีดินทรายแบบนี้
คุณตาปรับสภาพดิน อย่าให้ เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ น้องแอนจะได้แบบ นอนเล่นนั่งเล่นแบบสบายตัวนะคะไม่ต้อง มีหลุมมีบ่อนะคะ โอ้โอ้น้องแอน เล่นต้นไม้แล้ว <laughs> อ่ายังไงฝากช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับละ
subscribe สั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะ
ที่นี่ของล่ะ เดี๋ยวจะซื้อดอก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ